ทักษะการอ่านดียังไง ดีตรงที่ว่าพอเราอ่านบ่อยๆ แน่นอนว่าสิ่งที่ผ่านตาเรา grammar ใช่ไหมคะ พอ grammar มันมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีความมั่นใจในการใช้ภาษามากขึ้น ถูกไหมคะ และหลังจากนั้น นะคะ กลับมาที่การฝึกภาษาต่อนะคะ ก็คืออย่างที่คุณครูนัทบอกว่า ตอนเช้าดูทีวีใช่ไหมคะ ดูทีวี พอตอนขึ้นรถประจำทางไปทำงานก็จะฟังเป็น MP3 หรือไม่ก็จะอ่านเป็นหนังสือนิยายนะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วก็ พอไปถึงที่ทำงานทำยังไง นี่เลย คุณครูนัทเชื่อว่าตอนนี้นะคะ ในปัจจุบันนี้เนี่ย ที่ทำงานของทุกบริษัทแหละ แล้วก็ทุกที่มีคอมพิวเตอร์ให้เล่นหมดแล้ว ถูกไหม ไม่ใช่ให้เล่นสิ ให้ทำงาน <laughs> ให้ทำงานนะคะ ไม่ใช่ให้เล่น โอเค ทีนี้ อยู่ที่ทำงาน ครูนัทก็จะมีนี่เลย ก็จะงงๆใช่ไหม เอ๊ะ อะไรเนาะ มันคืออะไร แน่นอนว่ามันคือ DVD ค่ะ นะคะ มันคือ DVD ก็จะงงว่า เอ้ย เรื่องอะไรเนี่ย ทำไมมันดูเก่าๆ ใช่ค่ะ มันเก่ามาก เพราะปกติถ้าเป็น DVD ใหม่ๆ เราอาจจะไปซื้อในราคา 200 ถึง 300 บาท ใช่ไหม ประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า DVD ยิ่งเก่าเท่าไหร่ค่ะ มันยิ่งถูกค่ะ นี่ค่ะ เซลล์ 39 บาทเท่านั้นนะคะ และภาษานะคะในการฝึกนี่กรุณาดู เห็นไหม ภาษาในการฝึกนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเป็นภาษาที่เป็น เห็นไหม language ตรงนี้ค่ะ language นะคะ จะเป็น English เห็นไหมคะ เป็น English กับไทยนะคะ English ไทยตัวนี้นี่แหละ เวลาที่เราดูนะคะ ให้ดูเป็น English only <laughs> เท่านั้นค่ะ ให้ดูเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ก็เราจะฝึกภาษาอังกฤษ เราจะฟังภาษาไทยทำไม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ เปิดหนังทิ้งเอาไว้นะ โดยการใส่แผ่นเข้าไป แล้วก็หุบหน้าจอลงมานะ หลังจากนั้นแล้วทำอะไร ทำงานสิคะ อยู่ที่ทำงานต้องทำงานถูกต้องไหม แต่ในระหว่างที่เรานั่งทำงานไป เสียงที่เราได้ยินมันก็จะเข้าหูเราตลอดเวลาถูกต้องไหมคะ แล้วก็ทำงานไป ก็ฟังไป ทำงานไป ฟังไป แต่ขอย้ำนะคะว่างานตรงนั้นนะคะ จะต้องไม่ใช่งานที่ใช้สมาธิ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณเป็นวิศวกรกำลังคำนวณอะไรบางอย่างอยู่ แน่นอนว่าการที่คุณเสียสมาธิ โดยการเอาสมาธิส่วนหนึ่งไปไว้กับการฟัง มันอาจจะทำให้ตึกของคุณพังได้ ถูกต้องไหม <laughs> แต่ถ้าเกิดสมมุติว่างานตรงนั้นเป็นแค่งานพิมพ์เอกสาร หรือว่า งานอะไรก็แล้วแต่นะคะ เช่นบางครั้งการตอบอีเมลหรืออะไรอย่างเงี้ย ธรรมดาเนี่ย ก็ฟังได้ค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ และพอช่วงพักเที่ยงทำไงต่อ เราก็ต้องไปทานอาหารเรียบร้อยขึ้นมา แล้วก็เปิดหน้าต่างที่เราหุบไว้นะ เปิดขยายขึ้นมาเลย และเราก็ดูมันเต็มๆไปเลยทีนี้นะคะ เพราะว่าพักเที่ยงเจ้านายทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็นั่งดูหนังของเราไปเลยนะคะ การฝึกภาษาเนี่ยโดยการใช้หนังนะคะคุณครูนัทจะแนะนำนิดนึง มีหลายคนนะคะ บางคนใช้วิธีการ เปิดซับเป็นภาษาไทยใช่ไหมซับไตเติลเป็นภาษาไทย และบางคนก็ใช้วิธีการ เปิดซับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่สำหรับการฝึกของคุณครูนัทที่ผ่านมาเนี่ยครูนัทใช้วิธีการปิดซับค่ะ ปิดซับไตเติลไปเลยนะคะ ปิด สนิทเลย คือเราจะได้ยินแค่เสียง แล้วก็ได้ดูปากที่เขาขยับ ได้เห็นการกระทำที่เขาแสดงออกมา คุณครูนัทใช้วิธีการนี้ในการฝึกภาษาอังกฤษ จริงๆแล้วถ้าอยากจะไวนะคะ ก็เปิดซับก็ได้ แต่เปิดให้เป็นซับอังกฤษนะคะ ก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ทีนี้ พอตอนบ่ายโมงทำอะไรต่อ ก็ทำงานต่อสิคะ ใช่ไหม แล้วก็หุบหน้าจอลงมาเหมือนเดิม หนังเรื่องเดียวคุณครูนัทเชื่อว่าดูได้ทั้งวัน <laughs> เพราะว่ามันก็จะวนไปวนมา แล้วก็วนไป แล้วก็วนมาอยู่นั่นเอง ถูกต้องไหมคะ ก่อนกลับบ้านอย่าลืมเอาออกด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาหนังเรื่องนี้แหละกลับไปดูต่อที่บ้านด้วย ถูกต้องไหม และยังไงต่อ แล้ว พอกลับบ้านใช่ไหมคะ แน่นอนทำทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ เดินทางกลับบ้านเราก็ต้องนั่งอยู่บนรถใช่ไหมคะ เราก็ใช้วิธีการฟัง MP3 เหมือนเดิม ฟังข่าวแล้วก็พูดตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอกลับมาบ้านบางครั้งอยากจะผ่อนคลายไง เนื่องด้วยอยู่ที่ทำงาน ใช้สมองไปเรียบร้อยแล้ว ทำงานหนักเครียดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย บางครั้งอยากจะเล่นอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะ คุณครูนัทก็ใช้วิธีการแชทกับเพื่อนแน่ แต่วิธีการแชทของพี่นัทไม่ธรรมดา ใช้วิธีการแชทเป็นภาษาอังกฤษค่ะนะคะ แฟ้มที่เห็นกรุณาดูความหนาของมัน หนาไหม หนามาก ทั้งหมดที่เห็นนะคะ เป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย เก็บเอาไว้ทำอะไร <laughs> มีหลายคนถามว่าจะเก็บเอาไว้ทำอะไร อย่างน้อยๆเนี่ย มันก็เป็นการให้กำลังใจกับตัวเองว่า เฮ้ย ทั้งหมดที่เราแชทกับเพื่อนเนี่ย มันเป็นภาษาอังกฤษนะ เราใช้วิธีการ ก็ในเมื่อเราไม่รู้ว่าจะไปใช้วิธีการเขียนได้จากที่ไหน ถูกไหมคะ ปัจจุบันเนี่ย ถ้าจะพูดถึงการเขียนจดหมาย แน่นอนว่า ก็คงน้อยลงแล้วอะเนาะ ถ้าเทียบกับการส่งอีเมลใช่ไหม เราก็ใช้วิธีการแชทกัน แล้วก็ ส่งอีเมลหากัน อะไรเงี้ย แต่เป็นภาษาอังกฤษ ค่ะ และนี่ก็เป็นความภาคภูมิใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็อย่างที่เห็นว่าที่คุณครูนัทเคยแชทกับเพื่อนๆต่างชาติมานะคะ มันจะเยอะมาก เยอะขนาดเป็นเล่มได้หนาขนาดนี้ น่าจะหนาประมาณสัก 3-4 นิ้วได้แบบ เราจะเกิดความภาคภูมิใจค่ะ พอเราเกิดความภาคภูมิใจแล้วเนี่ย เราก็จะเกิดความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษของเราถูกไหม เอาละค่ะ ทีนี้หลังจากที่เราผ่อนคลายไปเรียบร้อยแล้ว ทำยังไงต่อ เราก็ไปอาบน้ำแปรงฟันนะคะ ทานข้าว เตรียมเข้านอนอะไรเงี้ย แต่ในระหว่างนั้นนะคะ เราก็เปิดทีวีทิ้งไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ เอารีโมทกดทีวีปึ๊ก แล้วก็เปิดช่องข่าว คุณครูนัทบอกแล้วว่าโดยส่วนตัวนะคะ อันนี้โดยส่วนตัวขอย้ำเป็นคนชอบฟังข่าวนะคะ ก็จะเปิด ฟังข่าวนะคะ เปิดข่าวจาก BBC อะไรเงี้ย เหมือนเดิมที่ฝึกเหมือนเมื่อตอนเช้านี่แหละ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ครั้งนี้เราไม่รีบแล้วนี่ เพราะเรากลับมาถึงบ้านแล้วใช่ไหม ครูนัทก็จะใช้วิธีการ เปิดฟังข่าว แล้วก็ทำกับข้าวไป เตรียมอาหาร ทำกับข้าว นู่นนี่นั่นนะคะ หลังจากนั้น พอหลังจากทานอาหารกินข้าวเสร็จอาบน้ำเตรียมนอน ก่อนนอนทุกคืนนะคะ ครูนัทจะใช้วิธีการบังคับตัวเองให้ต้องดูหนังอย่างน้อยวันละ1เรื่อง อย่างน้อยนะ เพราะว่าหนังเนี่ยจะใช้เวลานาน หนัง1เรื่องเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงครึ่งถูกไหมคะ ก็คือไอ้เรื่องเดิมนี่แหละ เรื่องเมื่อเช้าที่เราดูใช่ไหม เรายังดูค้างไว้อยู่จริงๆแล้ว มันก็คือเราฟังมาทั้งวันแล้วใช่ไหมคะ เราฟังเราได้ยินสำเนียงที่เขาพูดมาทั้งวันแล้วเนี่ย เราก็ลองมาดูซิว่าดูเต็มๆไปเลยทีนี้นะคะ ลองดูว่าไอ้เรื่องเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะ เราก็นั่งดูไปแล้วเราก็พูดตามดูไปแล้วพูดตามตรงนี้แหละที่จะช่วยให้เราเห็นภาพด้วย เพราะว่าการที่เราดูหนังมันก็เหมือนกับเด็กตัวน้อยๆอะค่ะ เหมือนเด็กทารกที่แบบว่ายังพูดภาษาใดไม่ได้ในโลกนี้ แล้วก็นั่งมองคนผ่านไปผ่านมา แล้วเขาก็มาหาเรา แล้วเขาก็มาพูดเอาปากเนี่ยมายื่นหาเรา แล้วก็พูดจึ๊ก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  เราก็จะมองปากเขา เราก็จะหัดพูดตามเขา พูดผิดพูดถูกพูดมั่วๆนะคะ